EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้าง ไปรับชมกันครม.อนุมัติงบ 2,400 ล้านถล่มเขมร F-16 ไข่เต็มท้องอีกแล้ว ปฏิบัติการทางอากาศทิ้งไข่ใส่ฐานที่มั่นคลังกระสุน ปืนใหญ่ของเขมรแตกยับ ล่าสุดนี้ช่วงบ่ายเนิน 350 ช่องจอมตามเมือนทมปะทะกันอย่างดูเดือดอวสานอนุสาวรีย์ตาอมไม่มีอีกแล้วในแผนที่โลกโฆษกกองทัพบกยืนยันแล้วอาวุธทุกอย่างที่ยึดได้เป็นของไทยแต่ไม่ยืนยันว่าจีนเป็นผู้สนับสนุนรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับงานนี้ฮุนเซนพินาศท่านผู้ชมล่าสุดนี้ครม.ไฟเขียวครับงบกลาง 2,400 ล้านบาทท่านผู้ชมครับใช้ถล่มเขมรนี่ขนาดไม่มีงบนะเนี่ยเขมรหายไปทั้งแถบแล้วตามแนวชายแดนท่านผู้ชมครับนี่ท่านผู้ชมเป็นยังไงล่ะหลังจากที่ทางฝั่งของฮุนเซนนะครับเพิ่งออกมาขอทานจากออกยาทั้งหลายนะฮะได้5 บาท 10 บาทท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยได้ประมาณ1 ล้านบาทนะฮะเต็มที่เลยนะฮะเพื่อที่จะเอามาซื้อเสบียงไปให้แนวหน้าเหลือจะเชื่อไม่ยอมควักเงินตัวเองเลยสำหรับฮุนเซนนะฮะโอ้โหขี้โกงแถมขี้เหนียวอีกเงินเทามีเยอะแยะนะครับไม่เอามาซื้อของให้กับประชาชนแต่ล่าสุดนี้ก็เห็นอยู่นะครับเมียฮุนเซนก็ไปแจกปลากระป๋องอยู่กับมาม่านะฮะตามหมู่บ้านต่างๆแต่ก็ไม่อิ่มท้องเลยครับตอนนี้ก็รับบริจาคข้าวเม่านะครับบรรจุภัณฑ์ส่งไปที่หน้าแนวแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เขมรก็กินแต่ข้าวเม่ากันตามหน้าแนวนะครับโดนตัดเสบียงไปก็กินใบไม้รอไปก่อนไอ้เงินเทาเนี่ยนะฮะเอาไปซื้อกระสุนหมดท่านผู้ชมครับรวมถึงซื้อน้ำมันด้วยตอนนี้นะฮะราคาน้ำมันตามแนวชายแดนเขมรนี่พุ่งสูงมากคูณ5เท่าเข้าไปสอวินาศสันตโลอย่างแท้จริงแล้วสำหรับประเทศเขมรท่านผู้ชมครับไม่เหมือนพี่ไทยล่าสุดนี้เด่นใหญ่ไฟกระพริบฉีดผลงานถล่มเขมรตลอดทั้งแนวชายแดนไทยของเราเนี่ยอนุมัติตุ้มเดียวเลย 2,400 ล้านบาทนะฮะในการรับมือฮุนเซนทางครม.เนี่ยอัดงบไม่อั้นนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของทหารหน้าแนวและกองทัพแล้วครับที่จะมีนะครับเสบียงหนุนหลังอย่างเต็มที่นะครับล่าสุดนี้ลบกันวันที่ 9 ภาพรวมนะครับกองทัพเพิ่งออกมาชี้แจงว่าเขมรเนี่ยยิงน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับไม่ให้น้อยลงได้ไงเสบียงมันขาด บวกกับช่วงนี้ F-16 ก็ขยันไข่ซะเหลือเกินท่านผู้ชมครับเอะอะไข่เต็มท้องเอะอะไข่เต็มท้องนะฮะล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับเครื่องบินขับไล่ F-16 ไทยของเรานะครับไปโจมตีทางอากาศทิ้งไข่นะครับใส่ตำแหน่งฐานที่มั่นและคลังกระสุนปืนใหญ่ของทหารกัมพูชานะครับในพื้นที่แนวหน้าติดกับจังหวัดอุดรมีชัยนะฮะเสียงระเบิดเพิ่งดังสนั่นไปไม่นานมานี้เองท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะหมอผีเขมรเสกไม่เป็นผลท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยหมอผีเขมรถึงกับทำของใส่ท้อง F-16 ไปแล้วนะครับเอาไม่อยู่ฮะท่านผู้ชมครับงานนี้เองเนี่ยเขมรลาบเป็นหน้ากองแน่นอนซึ่งตอนนี้นะครับพื้นที่การปะทะเนี่ยดุเดือดมากในช่วงบ่ายก็คือนะครับเนิน350ที่ปราสาทตาควายช่องจอมอยู่ที่กาบเชิงและปราสาทตาเมือนทมนะครับท่านผู้ชมครับตลอดแนวของเทือกเขาพนมดงรักซึ่งเรื่องนี้นะครับเพจชุมชนคนสุรินทร์ออกมายืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าปะทะกันอย่างดุเดือดโดยเฉพาะปราสาทตาควายเนิน350นี่เดือดจริงท่านผู้ชมจุดนี้นะครับทหารเขมรเนี่ยเล่นเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับใช้ยุทธวิธีซุ่มโจมตีรบแบบประชิดแล้วซึ่งมันเป็นอันตรายต่อทหารไทยของเรามากนะครับการรบแบบประชิดเนี่ยคือการแลกแล้วนะฮะสำหรับทางฝั่งของเขมรลบหน่วงเวลาใช้ที่มั่นดัดแปลงนะครับแข็งแรงซื้อเวลาอันนี้คือรายงานจากคุณวัฒนานานุ่วมได้ออกมาบอกกล่าวเมื่อกี้ท่านผู้ชมครับคือ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการรบประชิดเนี่ยมักจะมีการสูญเสียเยอะ ยิงกันสนั่นหวั่นไหวนะครับหลังจากที่ไทยของเรายึดพื้นที่ได้นะครับและเขมรเองเนี่ยก็เข้ามาตีคืนนะฮะท่านผู้ชมครับโดยการขนและลาก BM21 และ RM70 นะครับเข้ามาถล่มใส่ฐานทหารไทยของเราล่าสุดนี้มันไม่ได้ถล่มแค่ทหารแล้วล่ะครับมันเล็งใส่ประชาชนคนไทยด้วยย้ำตรงนี้นะครับเขมรไม่มีทางยิงมั่วนะครับมันจงใจยิงอย่างเดียวผมเห็นสื่อบอกว่าเขมรยิงมั่วมันไม่เคยมั่วฮะมันตั้งใจยิงใส่ประชาชนเลยเมื่อตะกี้ท่านผู้ชมครับมีรายงานเข้ามาบอกว่าทหารกัมพูชายิง BM21 โจมตีใส่วัดนะฮะที่จังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ชมครับ เป็นเหตุให้ศาลาวัดพังยับเลยตอนนี้นะครับด้านพระเณรปลอดภัยดีว่าอย่างนั้นเอานะฮะ พระก็ไม่เว้น มันตั้งใจยิงท่านผู้ชมครับนะฮะโชคดีที่หลวงพ่อยังปลอดภัยกับพระเณร ในวัดนะฮะท่านผู้ชม แม่ไอ้พวกนี้นิสัยบาปกรรมกินหัวมัน ส่วนทางฝั่งของอานมะท่านผู้ชมครับยึดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับการปะทะมีแค่ปะปลายแต่เพียงเท่านั้นและล่าสุดนี้นะครับอนุสาวรีย์ตาอมของเขมรนะครับถูกไถทำลายลาบเป็นหน้ากองไปเรียบร้อยแล้วปิดฉากประวัติศาสตร์เขมรบนแผ่นดินไทยหลังจากที่บุกลุกมาอย่างยาวนานนะครับจนมีตลาดใหญ่โตที่ช่องอานม้านั่นแหละท่านผู้ชมอย่างที่ทราบว่าโอ้โหเป็นที่ภาคภูมิใจมากนะอนุสาวรีย์ตาอมเนี่ยท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับในแผนที่โลกไทยราบไม่เหลือซากแล้วเรียบร้อยเขมรดิ้นตายกันใหญ่แล้วตอนนี้ปิดข่าวแล้วครับบอก fake news ปัจจุบันนี้หลายจุดนะครับมันประทับตา fake news หมดเลยกลัวทหารตัวเองเสียกำลังใจแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับเขมรเองตอนนี้ก็พังงาบพังงาบเงือกสุดท้ายนะฮะไปตีฐานไหนก็มีแต่ของฝากทิ้งไว้แหละครับสำหรับเขมรเองท่านผู้ชมนะฮะทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับมีครบทุกอย่างมือถือหลักฐานเพียบล่าสุดนี้ได้แม้กระทั่งเงิน
แต่เมียนนะกูขอนะเดี๋ยวเสร็จงานนี้ก่อนเดี๋ยวกูจะไปแลกบ้านเมือง เงินของกูคืนนะ ไม่เยอะหรอก ประมาณหลายหมื่นของมึงอยู่แต่เทียบเงินกับเงินของกูเนี่ยโหหลักร้อยว่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวาน
หวานเจี๊ยบกันไปท่านผู้ชมครับนะพี่เขาไม่ได้ขโมยนะครับพี่เขาขอแล้วนะเนี่ยผมเป็นพยานให้ <laughs> ทำคลิปให้ดูด้วยนะฮะพี่เขาขอแล้วนะครับไม่ได้ขโมย ไปดูทางฝั่งของกองทัพเรือกันหน่อยท่านผู้ชมครับในพื้นที่ตราดก็ยังคงรบกันอย่างดุเดือดนะครับในจุดนั้นเองท่านผู้ชม เมื่อสักครู่ครับในเวลาบ่าย 3ที่ผ่านมาครับ ทางฝั่งของ F-16 บินขึ้นอีกแล้วนะครับผนึกกำลังกิฟเพนทีนี้นะครับ2เกลอบินไปทิ้งไข่ใส่ตำแหน่งฐานกัมพูชานะครับในแนวรบตราดท่านผู้ชม ตามรายงานล่าสุดนี้นะครับก็ขอให้ฐานไทยของเราปลอดภัยแล้วก็ยึดพื้นที่กลับมาให้ได้เร็วๆที่สุดนะครับทางฝั่งของพื้นที่ตราดก็ต้องบอกว่าเดือดมากนะครับดุเดือดจริงๆแต่ทางฝั่งนั้นก็โอ้โหไม่ต่างกันกับปราสาทตาควายเลยทีเดียวนะครับนะฮะไปแล้วครับ2เกลอ F-16 กับกิฟเพนครับ เรียบร้อยงานนี้เขมรดูคำชี้แจงของกองทัพบกกันหน่อยท่านผู้ชมครับในการรบกันวันที่ 9 ภาพรวมนะครับย้ำอีกทีว่าเป็นภาพรวมนะฮะตอนนี้เองเนี่ยชี้ว่าเขมรยิงน้อยลงนะครับในแต่ละพื้นที่เหตุที่ไทยของเราริบรอนขีดความสามารถทางด้านอาวุธนะครับและระบบควบคุมการยิงคาดว่าเขมรที่กำลังระดมยิงใส่เราในตอนนี้คือพยายามจะชิงคืนในจุดที่ทหารไทยของเรายึดคืนได้นะครับซึ่งเรื่องนี้พันเอกฤชาสุขสุวานนท์นะครับโฆษกกองทัพบกได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนี้นะครับว่าฝ่ายไทยตรวจพบว่ามีการใช้อาวุธการยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ของไทยนั้นลดลงอย่างชัดเจนนะครับเป็นผลมาจากการปฏิบัติการร่วมกันของกองทัพบกและก็กองทัพอากาศนะครับในการริดรอนขีดความสามารถทางด้านอาวุธนะครับและเส้นทางส่งกำลังบำรุงอย่างไรก็ตามนะครับยังพบว่าการต้านทานในพื้นที่เนี่ยยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะจุดที่ทหารไทยสามารถควบคุมพื้นที่ได้แล้วและฝ่ายตรงข้ามเองพยายามช่วงชิงคืนแต่ในภาพรวมเนี่ยสถานการณ์มีแนวโน้มเบาบางลงนะครับส่วนกรณีที่มีการพบอาวุธจีนจำนวนมากนั้นเป็นการบ่งชี้ว่าจีนให้การสนับสนุนหรือไม่นั้นพันเอกฤชากล่าวว่าการตรวจสอบและยึดอาวุธได้นั้นมีขั้นตอนการควบคุมและตรวจสอบเพื่อให้เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติของทางการทหารในแนวหน้าส่วนที่เป็นวัตถุระเบิดก็ต้องทำให้ปลอดภัยก่อนส่วนข้อกังวลที่กล่าวว่าจะเป็นการสนับสนุนจากต่างชาตินั้นก็ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่ามีการปฏิบัติในลักษณะอย่างนั้นรอพิสูจน์ทราบในเชิงลึกต่อไปขอให้มั่นใจว่าอาวุธเหล่านั้นยังอยู่ในกระบวนการควบคุมของเราไม่มีการรั่วไหลไปไหนตามที่มีความกังวลแต่อย่างใดก็ยืนยันนะครับว่าอาวุธทุกอย่างที่ยึดได้เนี่ยเป็นของเรานะฮะอยู่ที่เราอย่างแน่นอนนะครับไม่ส่งคืน <laughs> ตามที่เป็นข่าวออกมานะครับเราบอกนี่คือสถานการณ์ที่ฟังแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับตามแนวชายแดนนะครับท่านผู้ชมครับใน9วันที่ผ่านมานะครับมันก็ต้องยิง